เธอวันนี้ฉันอยู่กับบัตรเครดิตสองใบนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าคุณสมัครมาแล้วเอาใจสายกินสุดๆ ทั้งส่วนลดเงินคืนแล้วก็การสะสมคะแนนบัตรเครดิตสองใบนั้นจะเป็นบัตรเครดิตอะไร วันนี้รู้เรื่องค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปอยู่กับบัตรเครดิตสองใบ ซึ่งแก๊ปคัดมาแล้วว่าเป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้น ที่ใครๆก็สมัครได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเท่านั้น ก็สมัครบัตรสองใบนี้ได้ แล้วเป็นบัตรเครดิตที่เอาใจสายกินโดยเฉพาะจะคือบัตรอะไรวันนี้รู้เรื่องค่ะ บัตรใบแรกที่แก๊ปจะพูดถึงก็คือนี่เลยค่ะ บัตรจากธนาคาร Krungsri เจ ซี บี นั่นเองค่ะทุกคน บัตรใบนี้ความเลิศของเราก็คือ ถ้าเราไปใช้จ่ายในหมวดร้านอาหารนะคะ แล้วทานตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป เราจะได้รับเงินคืนไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะคะ เรียกว่าถ้าเรากินมื้อนั้นสัก หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราก็จะได้เงินคืนเลย สามสิบ บาท ต้องบอกว่าตัวแก๊ปเองอ่ะได้เงินคืนจากบัตรใบนี้บ่อยมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นหนึ่งบาทที่แก๊ปมักจะเอาไปใช้จ่ายที่ร้านอาหาร ซึ่งเดือนหนึ่งนะคะเขาจะคืนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หรืออยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ทุกคนเรียกว่าถ้าเราไปทานร้านอาหารเนี่ย ใน ห้าพัน บาทแรกที่เราทานอ่ะเราจะได้เงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าบิลนั้นเกิน หนึ่งพัน อะนะคะ และเขาก็กำหนดเงินคืนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ถ้าพูดถึงในเรทของบัตรเครดิตแกว่าก็ได้เงินคืนเยอะเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เรียกว่ามื้อไหนกินเกินพันแน่ๆ แก๊ปใช้ใบนี้ค่ะ เงินคืนคุ้มสุดๆ ความเลิศอันที่สองก็คือเขามีส่วนลดให้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านอาหารที่ร่วมรายการนะคะ ซึ่งก็เยอะอยู่และส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ จริงๆก็ค่อนข้างคุ้มเลยก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มได้และนอกจากร้านอาหารแล้วที่เราจะได้เงินคืน เขาก็ยังแบบถ้าเราเอาบัตร เจ ซี บี ใบนี้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ สิงคโปร์ ฮ่องกง เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีเงินคืนให้ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือทุก สี่พัน บาทเนี่ยก็จะคืนให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยสูงสุดนะคะจะคืนอยู่ที่ สี่ร้อย บาท นอกจากนั้นใครที่ถือบัตร เจ ซี บี จะรู้ดีว่าเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเขาจะมีเล้าของ เจ ซี บี ให้ด้วย และที่สำคัญใช้บัตรใบนี้ใช้จ่ายพวกตั๋วโดยสารต่างๆ เขามีประกันการเดินทางทั้งในและต่างประเทศมาให้ด้วยอีก หก ล้านบาท และถ้าเอาบัตรใบนี้ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากนะคะ แปดร้อย บาทขึ้นไปก็จะได้เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าเขามีการกำหนดนะคะ ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะเติมแค่ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นที่เขาจะคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้คุณ และแน่นอนค่ะ เขามีประกันให้ด้วย ถ้าเราเอาบัตรใบนี้ทำหายไปและรีบโทรแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขามีวงเงินประกันบัตรหายให้ด้วยอีก ห้าหมื่น บาท เผื่อเราโดนโจรกรรมแล้วเอาไปรูดซื้อของนะคะ และความเลิศอันสุดท้ายของบัตรใบนี้ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วกับบัตรใบที่หนึ่ง มาบัตรใบที่สองต่อไปที่แกมองว่า โอ้โห สายกินห้ามพลาดเลยนั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตร Cardx Ultra Platinum นั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห ใบนี้ต้องบอกว่าดังมากๆนะคะ แล้วหลายคนก็รู้จักแล้วสมัครกันเป็นแถบๆ บัตรใบนี้เนี่ย ถ้าเราจะมอง benefit หลักๆของเขานะคะก็คือคะแนน point คูณ ห้า ในร้านค้าที่ร่วมรายการนั่นเอง ซึ่งหมวดที่ร่วมรายการเนี่ยก็จะเป็นหมวดร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นหมวดห้างสรรพสินค้า แล้วก็พวกใช้จ่ายเกี่ยวกับความบันเทิงนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ที่แก๊ปเอามารวมอยู่ในหมวดบัตรนักกิน เพราะว่าถ้าเราไปใช้จ่ายที่ร้านอาหารเนี่ย point เขาจะคูณ ห้า ไปเลย ปกติบัตรเครดิตเนี่ย ยี่สิบห้า บาทจะได้หนึ่ง point ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราบัตรใบนี้ไปรูดในหมวดร้านอาหารอะ point มันจะคูณ ห้า ไปเลยนะคะ ตก point หนึ่งแค่ ห้า บาทเท่านั้นเอง คุ้มสุดๆไปเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้ามื้อไหนแก๊ปกินเกิน หนึ่งพัน นะ แก๊ปจะใช้ตัว Krungsri jcb แต่ถ้าเราไปกินคนเดียวไม่ถึงพัน แก๊ปก็ใช้บัตรใบนี้เลยค่ะ Cardx Ultra Platinum นะคะ เพราะแก๊ปจะได้ point คูณ ห้า ไปเลย ซึ่ง point คูณ ห้า นี้นะคะ เขาก็กำหนดมาที่ประมาณไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ หรือ หนึ่ง รอบบิล คือเรียกว่าใน หนึ่ง รอบบิลเนี่ยเราจะใช้จ่ายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะสำหรับหมวดที่เราต้องการคะแนนพิเศษคูณ ห้า นะ อย่างถ้าเรากินร้านอาหารเนี่ยเราก็จะกินเดือนหนึ่งได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ ในหมวดนี้เนี่ยเราก็จะได้คะแนนคูณ ห้า ไปเลยค่ะ ซึ่งบัตรใบนี้ไม่ได้มีดีแค่คะแนนคูณ ห้า เขามีประกันการเดินทางมาให้ด้วยอีก แปด ล้านบาทนะคะ ถ้าเราเอาบัตรใบนี้ไปใช้จ่ายในหมวดของค่าเดินทางต่างๆสำหรับใครที่สนใจบัตรตัวนี้นะคะ เขาก็มีค่าธรรมเนียมนะคะทุกคนอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อปี แต่ถ้าเกิดเราใช้จ่ายเกิน หนึ่งแสน บาท เราก็สามารถเวฟค่าธรรมเนียมได้ค่ะ และนี่ก็คือบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นสำหรับสายกินนะคะ ใครรู้ตัวว่ามื้อนี้กินเกิน หนึ่งพัน แน่ๆ ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ Krungsri jcb นะคะ เราก็จะได้เงินคืนไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ หรือทุก หนึ่งพัน จะได้คืน สามสิบ บาทนั่นเอง แต่ใครรู้ตัวว่าโอ้คุณพี่ขาหนูมากินคนเดียว กินยังไงก็ไม่เกินพันนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นตัว Cardx Ultra Platinum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้จ่ายในหมวดร้านอาหารเนี่ยเขาจะ point คูณ ห้า นั่นเอง และนี่ก็เป็น สอง บาทที่แก๊ปคัดมาแล้วว่า โอ้โห เอาใจสายกินสุดๆนะคะ จริงๆก็มีบัตรเครดิตอีกหลายธนาคารมากๆเลยที่เขาจะทำโปรร่วมกับร้านอาหารอีกเยอะแยะมากมาย แต่สองใบนี้เนี่ยเป็นบัตรตัวพื้นฐานเลยที่แกมองว่าเขามีโปรที่รองรับร้านอาหารอยู่แล้วในพื้นฐานนะคะ แก๊ปก็เลยเอามาเสนอสองใบนี้ค่ะ และเธอฉันจะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจบัตรสองใบนี้ แล้วสนใจที่จะสนับสนุนช่องนะคะ แก๊ปก็มีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรนะคะ ของตัว Krungsri jcb แล้วก็บัตรเครดิตอีกหลายใบมากๆ อยู่ที่ description ข้างล่างนะคะ ก็สามารถไปกดที่ลิงก์แล้วสมัครผ่านลิงก์ของแก๊ปได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะคะทุกคน และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคน สแกนเพื่อติดตามกันได้นะ